ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ร้าน Richman Shop เป็นผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คนนะครับ เติมเกม PUBG Mobile เนี่ย ใช้แค่เพียง User ID นะครับ เติมได้ในราคาที่ถูกแล้วก็คุ้มกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์นะครับ richmanshop.com นะ มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือนเลยนะครับ หรือว่าจะเติมผ่านช่องทาง Line นะครับ เพียงแค่เราแอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ จะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam นะครับ รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์นะ บัตร Grab Line Tinder นะครับ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มนะครับ เติมก่อนจ่ายที่หลังเนี่ย หรือว่าจะเติม UC ได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% นะครับ ต้องเติมที่ร้าน อ๋อ ลืมบอกไป เมียจับไม่ได้ด้วยนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ ลงในเมืองเนี่ยน่าจะเยอะอยู่นะครับ มีเสียงเท้าด้านนอกนะ เฮ้ย ตรงบ้าน เล็งรอตรงหน้าต่างไว้นะครับ ผมว่าเขาน่าจะเดินออกมา นั่นไง ว่าแล้ว คือเดาเอานะครับ ว่าต้องเดินอ่ะ แล้วก็ยิงรอเลย เราไปเคลียร์ตัวตรงบ้านก่อนดีกว่านะครับ
I got supplies.
ตัวที่เรายิงน็อกไปอ่ะ เราค่อยกลับมาเคลียร์ในเมืองนะ มีคนขับรถหนีนะครับ ไป เคลียร์รอบนอกก่อน เสียงเท้าอยู่ข้างในนะครับ จังหวะวิ่งเนี่ยระวังด้วยนะ เพราะว่าตรงหน้าต่างถ้าเกิดขึ้นมาตรงบันไดเนี่ยเขาสามารถยิงเราได้นะครับ มีเสียงปืนนะครับ อยู่รอบนอกไกลๆเลย แต่ว่าเราไปเคลียร์ในเมืองก่อน ในเมืองน่าจะเสียงปืนอยู่ตรงกลางหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ พยายามวิวดูบ่อยๆนะครับ หลบอยู่ในที่กำบังแล้วก็ฟังเสียงเท้านะ เสียงปืนเหมือนจะอยู่ตรงอุโมงค์อ่ะ เดาเอานะครับ เพราะว่าเสียงปืนมันใกล้อยู่ เสียงเท้าเหมือนจะอยู่ข้างนอกนะครับ ระวังนะ จังหวะวิ่งเนี่ย น่าจะวิ่งอยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ยเข้าไปในโกดังละทางขวาเรา เวลาเราจับตำแหน่งเสียงเท้าเนี่ย ถ้ารู้ตำแหน่งคร่าวๆนะครับ เฮ้ย ข้างนอก คนนั้นน่ะ คนนี้แน่เลยที่วิ่งไปอ่ะ เก็บงานเลย มีเพื่อนเขานะครับมา สวย เก็บงานเลย เฮ้ย เสียงเท้าทางขวานะครับ ด้านนอก มีคนเดินมา เหมือนจะอยู่หลังกำแพงนะ เฮ้ย อยู่ไหนอะ รอยเท้าอยู่ไกลนะครับ น่าจะหลังกงอะ เฮ้ย เอาไม่ใช่ เฮ้ย ไปไหนแล้ว โอ้โห วิลสัน โอ้โห เอ้ย แล้วก็หลบเนียนด้วย ถ้าเป็นคนนี่เรียบร้อยนะครับ ผมโดนยิงหลังไปแล้วอะ คือจะบอกว่าถ้าเกิดเราได้ยินเสียงเท้านะครับ ไม่ว่าจะตรงไหนนะ พยายามหาทางวิ่งอ้อมนะครับ อย่าวิ่งเข้าไปตรงๆนะ ล้อเข้าที่กำบังไปเรื่อยๆนะครับ พยายามวิวดูแล้วก็หาตำแหน่งให้เจอนะครับ เฮ้ย เสียงเท้าด้านหน้าเรา คนหรือเปล่าน่ะ เฮ้ย คนนี่มา ยังเหลือนะครับ มีเสียงเท้าวิ่งอยู่นะ เอา วิลสัน โอ้โห เอาแล้วคนที่ผมยิงน็อกไปไปไหนละ เอาหายไปเลย เฮ้ย รอยเท้าอยู่ใกล้ หรือว่าจะอยู่ข้างใน หลังกล่องหรือเปล่า หลังตู้หรือเปล่า เอ้าอยู่ไหนอะ เฮ้ยข้างบน คน สวย ยังน็อกอยู่นะครับ เราต้องรีบไปเก็บงานนะ แต่ว่าจังหวะวิ่งไปเนี่ยพยายามเข้าไปชิดเนินครับ เราต้องรีบชิดเนินให้เร็วที่สุดนะ เพื่อชิงความได้เปรียบนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเขาอยู่ใกล้ๆอ่ะ ดูแล้วเงียบนะครับ เสียงเท้าไม่มีนะครับ น่าจะมาคนเดียวแน่เลย เก็บงานแล้วก็ไปนะครับ อย่าอยู่ในที่โล่งนานๆนะ อันตรายนะครับ มีคอมเมนต์ถามมานะครับ ว่าทำไมผมถึงชอบใช้ปืน Uzi แล้วก็ UMP นะครับ เอาง่ายๆนะ เวลาเราสู้ระยะประชิดอ่ะ ใช้ปืนพวกนี้ยังไงก็มีโอกาสชนะได้มากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเล่นไม่เก่งนะ เฮ้ย ทำไรอ่ะ โอ้โห นอนเนียนเลย นอนซุ่มดูอะไรอยู่แน่เลยนะครับ หรือว่าในเมืองมีคน เก็บงานก่อน นั่นไงเสียงปืน เฮ้ย ไกลๆนะครับ เจอแล้วเจอแล้ว อยู่โล่งๆเลย โอ้โห โล่งงั้นเลยเหรอ ถามจริง เคาะเคาะ สวย หูย ทำเลย เอ้ย ซ้ายมา โอ้โห ปั๊มยาก่อน เฮ้ย ขวา เอ้า โอ้โห วิลสัน เอา ลืมปรับสโคป ปั๊มยาก่อน ระวังตัวซ้ายนะครับ อยู่หลังก้อนหินตรงเนี้ย เรายังเล่นได้นะครับ เพราะว่าตัวซ้ายเนี่ย ยิงเราไม่โดนนะครับ เฮ้ย เพื่อนเขาแน่เลย เอาต้นไม้บัง หลังมา เสียงเท้านะครับ เฮ้ย สวย เสียงปืนอยู่ใกล้เรานะครับ เขาน่าจะลาด น่าจะพยายามลาดตัว วิลสันผมแน่เลย เนี่ย เสียงใกล้มาก เหมือนจะอยู่ในเมืองเลยอะ เราเอาตัวไกลก่อนนะครับ ตัวใกล้ไว้ก่อนนะ เหมือนจะดึงแล้วนะครับ ตัวนั้นน่ะ แล้วก็ล้มอีกรอบนะครับ ซ้ำก่อน เฮ้ย โอ้โห เอ้ย ไม่โดนเลยอะ มันไกลนะ เป้าเล็กมากอะ ซ้ำก่อนนะครับ น่าจะตรงต้นไม้นะ ระวังตัวใกล้ด้วยนะครับ พยายาม เล่นอยู่ในที่กำบังนะครับ แล้วก็วิวดูนะ สโมกขึ้นละ รอนะครับ เฮ้ย โดน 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 เฮ้ย ต้นไม้2คนเหรอ เรียบร้อย ตายเลยนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ น็อกอยู่ เพราะว่าเขามีเพื่อนนั่นไงตรงนั้นน่ะ โอ้โห เอ้ย เอ้า โดนเฉย เม็ดสุดท้าย งงเลย เฮ้ย เดี๋ยว โดนหรือเปล่าเมื่อกี้ ดูแล้วไม่น่าจะใช่นะ เฮ้ย วิลสัน คือตัว kill feed มันขึ้นมาจังหวะที่ผมยิงพอดีนะครับก็เลยสับสนนะ น่าจะยังเหลือตัวทางซ้ายนะครับคนหนึ่งอ่ะ ตัวที่ผมยิง2รอบไม่ตายนะครับ แต่ว่าวงมาแล้วนะ เขาต้องเข้าวงนะครับไปไหนแล้ววะ หรือว่าจะหนีไปแล้วน่าจะไปแล้วนะครับเราเข้าวงดีกว่าไป เอาจริงอะถามว่าปืนเนี่ย มีส่วนในการทำให้เล่นเก่งหรือเปล่านะครับ มีนะเฮ้ยทางซ้ายคนหรือเปล่านะ เหมือนจะวิลสันเลย ผมว่าเราเปลี่ยนรถดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าขี่รถเครื่องนี่ไม่น่ารอดนะ ระวังตัวด้านหลังด้วยนะครับ คือการใช้ปืนหรือว่าการเลือกใช้ปืนเนี่ยผมว่ามีผลในการเล่นทำให้เล่นเก่งด้วยนะครับ อย่างสมมุติถ้าให้คนเก่งไปเล่นปืนแบบ ปืนกากๆเลยอะปืนเฮ้ยเสียงเท้า น่าจะอยู่ในโรงรถหรือเปล่านะครับ รอยเท้าขึ้นนะระวังนะครับ ตรงมุมบ้านก็ไม่อยู่นะครับเฮ้ยเสียงดึงระเบิดนี่ไง สวยเอ้านึกว่าตายแล้วโธ่ ดูแล้วน่าจะดึงระเบิดนะครับแล้วก็เปลี่ยนปืนไม่ทันนะเราก็เลยยิงฟรีเลยเสียงปืนอยู่ในวงนะครับน่าจะในวงอ่ะ อยู่ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็รีบไปนะครับแต่ว่าปั๊มน้ำก่อนนะอย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดนะครับช่วยเราวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลานะครับ คือถ้าเกิดว่าเราให้คนเก่งเนี่ยไปใช้ปืนกากๆผมว่าก็เล่นยากนะครับ เผลอๆก็ไม่ชนะนะเพราะฉะนั้น ปืนมีส่วนสำคัญนะครับทำให้เราเล่นเก่งขึ้นน่ะผมว่ามากๆเลย อย่างผมเนี่ยถ้าเกิดว่าระยะประชิดไปใช้ปืนแบบ อย่าว่าแต่ M7 เลย M4 เนี่ยผมยังยิงไม่โดนเลยนะครับเฮ้ยข้างหน้าเรา ลากเลยเอ้า แหมเก็บไม่ทันนะครับ ทางขวายิงมานะเราต้อง ผมว่าเราต้องรีบไปนะครับวางสโมกใส่รถก่อน วางปิดทางซ้ายด้วยนะครับเผื่อว่าจะมีใครอ้อมมานะครับ ตีด้านหน้าเราเนี่ยผมว่าเราอ้อมหลังได้นะครับเฮ้ยยิงไม่เลิกเลย ไปดีกว่า เดี๋ยวเราวนอ้อมไปไกลนะครับแล้วก็ไปหาที่เล่นนะครับ เน้นว่าต้องเป็นด้านหลังแล้วก็มีที่กำบังนะครับ วนไกลๆหน่อย จะได้ไม่รู้ตัวนะครับเขาน่าจะคิดว่าเราออกไปแล้วนะเฮ้ยนี่ไงสโมกทางซ้าย โล่งๆเลยจอดตรงก้อนหินนะครับเอ้ยโอ้โหเลย สวยเก็บงาน เฮ้ยเดี๋ยวทำไมคานเร็วงั้นน่ะเฮ้ยหน้าเรา น็อกเฮ้ยขวาขวา เกือบตาย โอ้โหดูเลือดดิ ปั๊มยาก่อนเลยนะครับ หูยมาไงตัวนั้น แล้วประเด็นคือตัวที่คานเข้าไปในบ้านน่ะทำไมคานเร็วงั้นน่ะ สวยกำลังง้างระเบิดขวดเลยนะครับไป รีบเข้าวงเลยวงแรงนะครับ ตัวทางซ้ายยิงมานะครับเขาน่าจะอยู่นอกวงนะไม่ต้องไปสนใจนะครับเราเข้าวงก่อนไปหาที่เล่นในวงก่อนครับโอ้โหเมื่อกี้เกือบตาย คนที่เขายิงเราตอนที่เราขับรถเข้าวงเนี่ยผมว่าน่าจะต้องวิ่งมานะครับเพราะว่าเขาอยู่นอกวงนะ ลองเช็คดูนะครับถ้าเกิดว่าวิ่งมาเนี่ยโล่งๆเลย รอยิงฟรีได้เลยนะครับ เฮ้ยนั่นไงเจอแล้วตรงต้นไม้ น่าจะใช่นะครับตัวที่ยิงเราอ่ะเฮ้ยโดนในเมืองยิงเอาสวย เรียบร้อย ยิงนิดเดียวตายเลยนะครับเพราะว่าเขาโดนตัวในเมืองยิงมานะ บ้านเรายังเล่นได้อยู่นะครับ แล้วก็ ผมว่ามุมสวยเลยรอดูวงต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าวงบีบหนีเมืองเนี่ย คนที่อยู่ในเมืองต้องวิ่งออกมานะครับ เก็บรถก่อนเผื่อว่าต้องใช้นะครับอยู่ตรงนั้นโดนตัวในเมืองยิงระเบิดได้นะครับ เรารอเล่นในบ้านนะครับแล้วก็ รอดูวงต่อไปด้วยจังหวะนี้ก็อย่าลืมนะครับสั่ง MOS BURGER มากินนะแกงกะหรี่ทงคัตสึเบอร์เกอร์นะครับเบอร์เกอร์หมูทอดทงคัตสึกรอบๆนะชิ้นใหญ่มากนะครับตัวหมูทอดเนี่ยแล้วก็ราดด้วยซอสแกงกะหรี่นะครับทานคู่กับขนมปังนุ่มๆนะครับแล้วก็ผักดองแดงตัดเลี่ยนนะตัวหมูเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าชิ้นใหญ่มากนะครับเฮ้ย แวบๆเมื่อกี้ นั่นไง น่าจะกำลังหาทางวิ่งเข้าวงนะครับเอ๊ะ จะวิ่งเข้าวงทำไมเข้าเมืองก็ได้นะครับ รอดูนะ ระหว่างที่รอเขาวิ่งมาเนี่ยเราอยู่ในที่กำบังนะครับแล้วก็วิวดูเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสั่ง MOS BURGER มากินนะแกงกะหรี่ทงคัตสึเบอร์เกอร์นะครับชิ้นละ129 บาทนะสั่งผ่าน LINE MAN Grabfood แล้วก็ Robinhood ได้เลยนะครับ เหลือประมาณ3วินะครับวงชนแล้วอ่ะถ้าจะมาต้องมาแล้วนะเฮ้ยนั่นไงมาละ ใจเย็นนะหลบหลังต้นไม้นะครับ เรียบร้อย น่าจะโดนวงกินมานิดนึงแล้วนะครับเพราะว่ายิงนิดเดียวอะตายเลย เหลือ2คนแล้วนะครับแล้วก็ตัวในเมืองเนี่ย น่าจะยังเล่นได้อยู่เพราะว่าวงต่อไปก็ยังอยู่ในเมืองนะครับ เราเหมือนเดิมนะรอดูวงต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าวงบีบมาหาเราเนี่ยเราก็รอยิงฟรีเลยนะครับ วงบีบมาหาเรานะครับ เฮ้ยเสียงรถมาละ โอ้โหเอ้ยไม่โดนเลยอ่ะเอาชน เฮ้ยเจ็บหนักอยู่ ต้องชาร์จนะครับไป รีบชาร์จเลยอย่าให้เขาปั๊มยานะครับ เราต้องรีบไปชิดก้อนหินนะอย่าให้เขาออกมานะครับ วางป้อมปืนเผื่อไว้เฮ้ย หลอกล่อเขานะครับใจเย็นนะไม่ต้องรีบออกไปยิงนะครับ พยายามหาจังหวะที่ชัวร์นะครับเรียบร้อยยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด support เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Victory belongs to us.